ฟังทังหลายวันนี้วันที่บันทึกตรงกับวันที่23ธันวาคม2531ปันเป็นวันเริ่มแรกหนังสือเล่มที่5เพราะว่าหนังสือเล่มที่5ต้องรีบทำตั้งแต่เวลานี้บันทึกเสียงไว้และก็ให้เจ้าหน้าที่คัดลอก ความจริงการบันทึกวันนี้ก็ป่วยวานี้ป่วยมากตอนตอน้นอตอนปลายของเล่มที่สป่วยมากไปหน่อยดันั้นตอนที่แล้วการบันทึกยังพลาดเพราะไม่มีหนังสือมาเอาแต่ความจำลิงกับริมพิปปากมาไม่ประสานกัน <c oughs> ใจก็พลาดพลาดไปจุดหนึ่ง นั่นคือโคศกเทพบทลงมาเกิดในหญิงท้องหญิงแพทย์สยานแล้วเขาก็นำไปทิ้งร่างกายก็ชุมนุมกันหวังแยกกินแต่ว่าเพราะบทสายบุญที่ต้องเป็นมหาเศรษฐีจึงเทวดาคุ้มครองไว้ก็พอดีตอนเช้าทรามมหาเศรษฐีไปเฝ้าพระราชา ไมพบปุโรหิตเข้าเขาถามว่าอาจารย์วันนี้จะมีอะไรไหมหรือเมื่อคืนนี้มีอะไรไหมท่านปุโรหิตก็บอกว่าเด็กที่เกิดเมื่อวันนี้จะเป็นมหาเศรษฐีต่อไปในวันหน้าพอดีเวลานั้นท่านมหาเศรษฐีปัญญาท่านตั้งคันอยู่จึงให้คนใช้ไปดู ว่าคลอดบุตรหรือยังเมื่อเห็นว่ายัางก็สั่งไปค้นคว้าถามว่าใครลูกใครเกิดพวนนี้บ้างให้ซื้อมาแต่ก็เป็นการบังเอิญเขาไปเจอ,เจอ,เจอเด็กเกิดในวันนั้นที่เขาไปทิ้งกันเลยไม่ต้องซื้อถ้ารวมความ,เ,มเรื่องโคศกที่บุตรการเกิดของเขาเป็นอย่างนี้ในตอนที่แล้วพลาดไปก็ต้องขออภัยบรรดาท่านพุทธบริษัท กวามจริงพูดเรื่องพระสูตรพระสูตรก็รู้สึกว่าจะเป็นของง่ายในการฟังแต่รู้สึกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทสนใจน้อยไปนิดหนึ่งเพราะว่าไปฮิตบางทีเห็นว่าพระสูตรเก่าก็ได้พระฟังกันมาบ่อยๆตอนนี้ไปก็จะละสูตรเดิมมาตั้งสูตรใหม่ แต่ไม่ได้ตั้งแข่งขันกับพระพุทธเจา้าสูตรแปลว่าเรื่องนี่ก็ว่าตั้งเรื่องใหม่คือเรื่องของความฝันหรือนิทานเอาเป็นนิทานดีกว่าความฝันยังไม่แน่คําว่านิมิตหมายถึงความฝันตอนนี้คนฟังระวางท่านอาจจะคิดคิดมากไปหน่อยตอนนี้ไปก็เป็นเรื่องของนิทานนิทานตลอดเล่มสี่ ขอโทษนิทานตลอดเล่มห้านีไม่ดีก็จะเป็นนิทานอีกที่กี่เล่มกี่เล่มก็เป็นนิทานว่ากันเป็นนิทาน,นเลยก็หมดเรื่องและเรื่องของนิทานบรรดาน,นักปราดทั้งหลายและช่างพวกคนช่างคิดก็จงอย่าคิดว่าเป็นความจริงเว้นไว้แต่ส่วนใดที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนั่นขอยืนยันว้นับถือว่าเป็นเรื่องจริงได้ เรื่องใดที่มายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงให้ถือว่าเป็นเรื่องนิทานและนิทานนี้ก็จะโปรดจะจับผิดจับถูกกันถ้าจับอะไรมันก็ผิดมันนั้นคาว่าผิดหมายที่ไม่ถกูกนิทานเขาไม่ได้พูดให้จําเขาพูดให้ฟังฟังเพื่อเป็นการแก้กลุ่มบ้างฟังชนกลุ่มบ้าง เรื่องไหนไม่ชอบจังไม่ยไม่ชอบใจฟังเรื่องนั้นก็ชนกลุ่มเรื่องไหนชอบใจฟังมาเรื่องนั้นก็แก้กลุ่มในตอนนี้ให้ชีอว่าเหตุที่เกิดแผ่นดินไหวนั้นผู้ที่คัดลอกก็คัดลอกสั้นๆตามนี้นะเขียนพาดหัวเรื่องว่าเหตุที่เกิดแผ่นดินไหว เวลานี้ปรากฏว่าแผ่นดินไหวหลายแห่งในรัเสเซียไหวแผ่นดินแยกไม่ใช่แยกแผ่นดินยุบก็เป็นเหตุให้คนตายเป็นหมืน่นเมืองจมไปทั้งเมืองประเทศจีนก็แผ่นดินไหวแผ่นดินยุบก็เสียหายมากคนก็ตายมาก ในการก่อนๆจากนี้ประเทศต่างๆเขาน้ําท่วมฟิลิปปินส์น้ําท่วมบางบังคลาเทศน้ําท่วมบางอินเดียน้ําท่วมบ้างอเมริกาน้ําท่วมบ้างเสียหายมากมายแต่คนไทยก็ยิ้มท่วมเล็กน้อยไม่เป็นไรจ้ะแต่ตอนนี้น้ําก็สงสารคนไทยคือน้ําท่านเป็นแม่เขาเรียกว่าแม่คงคา แม่จะมีความเมตตาปราณีในโลกแม่ต้องมีพรม,มิหารสีแม่อคติเจนั้นในแม่ให้บางประเทศบางประเทศได้แม่ก็ให้ประเทศไทยได้แม่ให้อินเดียได้แม่ก็ต้องให้ประเทศไทยได้แม่ให้ฟิลิปปินส์ได้แม่ก็ต้องให้ประเทศไทยได้รวมความว่าในฐานะที่อยู่เอเ,อเอชียด้วยกันก็ควรจะแบ่งกัน จากนั้นปีนี้ปีพศอสองพันแม่จึงปรายกดขึ้นในพาคมันภาคกลางด้วยภาคใต้ด้วยภาคกลางก็มีความรุนแรงตามสมควรอย่างวัดท่าสงถูกน้ำสองละลอกต้องสิ้นค่าใช้จ่ายสงเคราะห์เด็กที่เรียนศีรือทั้งหมดเทอมละล้านเศษสามเทอมสามเทอมสามล้านเศษ ไม่ช่วยเธอก็ไม่ได้ทั้งนี้ก็เพราะว่าพ่อแม่ของเธอถูกน้ำท่วมเอาตัวเกือบจะไม่รอดอะไรบ้างที่มีติดตัวอยู่บางทีก็ไม่ได้ไปส่วนที่ได้จริงๆก็พันนองพระหม่มถ้ามีบางบ้านแค่เสียหายแต่ของของไม่มากบางบ้านก็มากบางบ้านก็น้อยกรงความวอนาที่ทำไว้รืะพืชไร่ที่ทำไว้ไร้ผล ก็ทำให้คนจนไปพักหนึ่งในเมื่อเด็กตาดำๆแล้วก็เลี้ยงอยู่แล้วก็เลยต้องเลี้ยงต่อเลี้ยงพิเศษกันสามสามเทอมเทอมละล้านเศษตามวาพี่ตั้งไว้ตามความเป็นจริง <c oughs> ทั้งนี้ไม่ใช่ค่าอาหารอย่างเดียวนะค่าค่าครูผู้สอนพระจ้างครูมาสอนนี่ยังไม่ได้คิด คิดค่าเสื้อผ้าค่าหนังสือเรียนอุปกรณ์การศึกษาค่าอาหารการบริโภคเลี้ยงกันทั้งหมดเลี้ยงกันจริงๆอย่างนี้เทอมละล้านบาทเศษ <c oughs> สามเทอมสามล้านบาทเศษเป็นนว,ว่าวัดท่าทรงก็น้ําท่วมในเมื่อที่อื่นเขาท่วมก็เลยคนน้ําท่วมไม่สามารถจะไปช่วยคนน้ําท่วมได้เพราะตัวเองก็ช่วยตัวเองไม่ไหว เงินเดือนสามล้านบาทเศษก็ไม่มีเงินในคงคลังเป็นเงินที่ขอร้องให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและลูกหลานสงเคราะห์ท่านก็ตั้งใจสรงเคราะห์กันมาดีขอขอบคุณท่านและโมทนาด้วยขอทุกท่านอย่าปราศจากความทุกข์มีแต่ความสุขมีแต่ความร่ำรวยต่อไปก็ไปคุยกันเรื่องแผ่นดินไหว เมื่อน้ำท่วมมาถึงประเทศไทยได้เมื่อก่อนน้ำท่วมเขาเรายิ้มพอน้ำท่วมเรานักตุนยิ้มนักตุนไม่ใช่พ่อค้านะไม่ใช่นักตุนประเภทไม่ใช่พ่อค้านี่ยิ้มแต่พ่อค้าที่ถูกน้ำท่วมก็ไม่ยิ้มพ่อค้าที่ไม่ถูกน้ำท่วมก็ยิ้ม แต่ว,ว่าต่อไปก็ปรากฏชัดไปอีกคือแผ่นดินไหวในเมื่อน,น้ำน้ำท่วมตามประเทศได้ประเทศเราเขาก็ท่วมได้มาแล้วต่อไปแผ่นดินไหวตามประเทศแผ่นดินไหวเราจะมีไหมล่ะแผ่นดินไหวเล็กน้อยไม่ต้องพูดกันเอากันแผ่นดินไหวใหญ่ไหวแล้วมันพังเป็นเมืองเมืองมีคนตาย จงอย่าลืมว่าเราก็อยู่ในโลกเขาก็อยู่ในโลกนัดเซียกับไทยไม่ห่างไกลกันนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติจีนชาติไทยเป็นพี่น้องกันในเมื่อพี่ดินถล่มแล้วน้องละ่ะจะถล่มไหมได้ใสาเหตุสําเ็กการในบรรดาท่นพุทธบริษัทต่อไปจงอย่าประมาท จงอย่าคิดไาเหตุร้ายอย่างนี้จะไม่มีกับเราก็แล้วก็จงอย่าตื่นตัวว่ามันจะมีซะเลยทีเดียวเราต้องพร้อมไว้ถ้ายังไม่มีจะทําตนแบบไหนถ้าบังเอิญเหตุร้ายอย่างนี้เกิดขึ้นเราจะทําแบบไหนพร้อมไปสิก่อนจะได้สะดวก <c oughs> ตอนนี้มาว่ากันว่าเหตุที่แผ่นดินไหวมันมาอย่างไง นี่ก็ต้องขอย้อนเรื่องไปนิดหนึ่งตามพระสูตรท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่ามีเหตุแป,ประการเกิดจากธรรมชาติอย่างหนึ่งอาตมาขอเอาเฉพาะธรรมชาติอย่างเดียวอีกเจ็ดประการยังไม่พูดกันและจะไม่พูดต่อไปเพราะเป็นเรื่องของพระสูตรจะเข้ากรนิทานกันก็ไม่สะดวกนัก เรื่องของธรรมชาติอาตมาก็จําพอสอไม่ได้จําเดือนไม่ได้ผู้คัดลอกจากเสียงเป็นตรนวสือถ้าจําได้ลงไว้ด้วยว่าปีไรเดือนไรที่ไปอเมริกาครั้งแรกทัวร์นำไปแวะไปเข้าไปพาไปแวะที่ฮา,าวาย เวลานั่งกับดกเตอร์ปริญญาไปด้วยก็เมียวดกเตอร์ปริญญานุตาไลน์นี่เป็นผู้ชำนาญการในด้านธรณีวิทยาเรียนมาโดยตรงแม้ถึงตอนเย็นเธอก็เหมารถเช่ารถเก๋งก็มาคันหนึ่งพาไปเที่ยวจึงถามว่าด็อกเตอร์ที่มาในธุระอะไรไมีธุระอะไรหรือเปล่าเธอก็บอกว่ามีธุระ รังจ้างให้หาเหตุหาผลเป็นดินไหวว่าเป็นดินไหวเหตุผลมาจากอะไรบ้างก็ถามเธอเธอก็ตอบว่ามาจากลมพัดลมกระแทกใต้ดินทำให้เป็นดินไหวแล้วก็คุยกันอื่นต่อไปคุยอะไรบ้างก็หลายปีแล้วไม่ได้คิดจะพูดเรื่องนี้ เวลามาพูดเข้าก็มานึกได้เลยพูดไม่รอบขอบแนมเข้าใจว่าเขียนลงทำม,มิโมกไว้แล้วแต่ว่าทำม,มิโมกก็หายยากหน่อยเพราะมันไหลเล่มเล่มอย่างนิดอย่างนิด,อย,นดอย่างหน่อยจะมารวมมาที่นี่กระมวมความว่าพอตกกลางคืนเวลาจะนอนก็ปลากกวไาเห็นพระท่านพระท่านก็มาที่ายดังเหตุข,ของแผ่นไหว ท่านก็กล่าวว่าพผ่นดินมันเป็นร่องแล้วลมก็แทกร่องภายใต้พื้นดินแล้วก็พป็นดินไหวฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจแต่ก็ไม่เป็นไรนี่นเพราะเมื่อพระท่านบอกแบบนั้นก็เชื่อทันเพราะพระไม่เคยตัดอะไรผิดต่อมาวันรุ่งขึ้นก็เดินทางไปอเมริกาไปลงที่แคลิฟอร์เนียที่แอนเอ พอตกเช้าฉันข้าวเสร็จบ่งเช้าเสร็จเสร็จก็เสร็จเข้าห้องพอเข้าห้องปั๊บเกิดพระท่านท่านถามว่ายังสงสัยเรื่องแผ่นดินไหวที่ลมกระแทกใช่ไหมเหล่าลมกระแทกดินก็ตอบทำไมใช่กราบเรียนท่านดยว่าที่สงสัยก็สงสัยมากเพราะถ้าเป็นโพรงใต้ดิน ไม่มีทางที่ลมจะเข้าไปได้แล้วทําไมจึงเกิดมีลมกระแทกดินทําให้ดินไหวลมขนาดนี้สนแสดงว่าแรงมากท่านก็ตอบว่าเอางี้ก็แล้วกันเธอใส่กรอนเสียเวลานี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าสิบห้านาทีตั้งใจไปกับฉัน ฉันจะพาไปชมจะกลับกันจริง,รงๆใกล้สิบเอ็ดโมงเลยลายห้ออยานาทีสิบเอ็ดโมงจะกลับมาถึงเมื่อท่านชวนก็ลุกเดินไปใส่กรอนทีใ่ใส่กรอนประตูเพราะว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามากวนเวลานั้นถราใครเข้ามากวนเวลาเที่ยวจะเกิดการสงสัยขึ้นเขาจะสงสัยว่ายังไงเป็นเรื่องคนสงสัย ถ้าเวลานี้ไม่มีใครก็สงสัยก็เลยไม่พูดเรื่องคนสงสัยพอกลับมาถึงที่นอนก็เริ่มจับอนาปาพาพอจับพับลมทรงตัวปุ๊บก็ไปกับท่านท่านก็พาไปพาไปดูร่องภายใต้แผ่นดินต้องพูดเกยถูกว่าร่องในแผ่นดินไม่ใช่ใต้แผ่นดิน พันโลกนี้ฝรั่งเขาบอกว่ากลมไทยก็บอกว่ากลมในเมื่อคารวาสบอกว่ากลมพระก็บอกว่ากลมจะได้ไม่ขัดคอกันแผ <c oughs> <c oughs> ่นดินนี้มีความหนาเท่าไรก็ไม่ทราบสุดแล้วแต่ทํราของโลกเขาวัดจ,จริงๆเขารู้จริงนักวิทยาศาสตร์นักธรณีวิทยาก็ายอมรับ ว่าเขามีความรู้จริงหลังจากนั้นแล้วก็ไปชมสถานที่โพรงดินคิดแรกคิดว่ามันจะเป็นโพรงเล็กน้อยความจริงแล้วมันจะพูดว่ายังไงดีจะบอกว่าเป็นถ้ำถ้ำมันก็มีจุดจบจะบอกว่าเป็นคลองคลองก็ไม่มีแม่น้ำ เอาถือว่าเป็นโพรงดีกว่าโพรงของดินเนี่ยมันจะยาวเหยียดไปทั่วโลกแล้วก็แยกซ้ายแยกขวาแยกขวาแยกซ้ายไม่ใช่เล็กบางแห่งกว้างถึงหนึ่งโยตบางแห่งกว้างถึงเจ็ดโยดเนี่ยมันก็เป็นทะเลบางแห่งก็แคบบางแห่งก็กว้างมันก็ไปเข้ามาอย่างนี้ ก็แยกไปแยกมาแยกมาแยกไป,กกกไปดูตามผืนจริงๆตามเส้นใหญ่มันก็ทั่วโลกชนกันแล้วก็มันยาวไปทั่วโลกแล้วก็มีเส้นย่อยๆเส้นย่อยก็ไม่น้อยที่เป็นขนาดแม่น้ำใหญ่ๆกว้างประมาณหนึ่งกิโลเมตรบ้างเกินบ้างแคบมานิดหน่อยบ้างที่แคบปกิโลเมตรหาย,ยากแล้วก็เป็นซอยอีก จีปาถะไปเลยร่วความว่าร่องใต้ดินเนี่ยมองแล้วไม่มีน้ำเจิงอย่าน้ำเจิงอย่างไม่น้ำไม่มีก็เลยสงสัยว่าน้ำไปไหนหมดจะไม่ได้ถามพระ <c oughs> สิ่งที่ไม่ควรถามก็ไม่ก็ไม่ถามไม่ถามเข้ามันจะเกินพอดีแต่ว่ามองไปพื้นข้างล่างหมายความเป็นไตส่วนตำ่ำ เป็นพื้นดินพื้นดินส่วนต่ำไม่ใช่ดินแข็งมันเป็นดินเหลวเป็นเลนแต่เลนนี่เป็นสีน้ำเป็นน้ำเดือดมันเดือดหนักจริงๆอย่างใครเคยไปสวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์บ้างถ้าไปที่นิวซีแลนด์จะเห็นคโคลนเดือดคโคลนเดือดม่นก็เหมือนกับที่นิวซีแลนด์ก็เหมือนกัเดือด ภายใต้พื้นพภพที่เป็นร่องใหญ่ของโลกแต่ว่าภายใต้พื้นภพเนีมันเดือดหนักกว่าก,ก็กำลังสูงกว่าโตกว่าให้กระบางส่วนก็เป็นน้ำพุง่งโชดโชยคล้ายๆกับน,นิวซีแลนด์พุ่งฟูดฟาดฟูดฟาดฟูดไอ้น้ำพุ่งเนี่ยไม่มีเวลาเนี่ยมองไปที่ไหนก็พุ่งกันไปสไวายเป็นน้ำพุ่สงสูง แล้วก็ไอ้ส่วนเดือดต่ำๆก็มีพระ่านก็นเลยอธิบายว่าไอ้น้ำที่เดือดนี่ในเมื่อเดือดขึ้นมาแล้วมันก็ลอยตัวตัวนี้มันก็จับเป็นกำลังของลมที่กำลังของลมส่วนนี้มามากๆๆเข้าก็มีการก่อตัวเมื่อมีการก่อตัวก็มีการเคลื่อนไหวแรง มีการเคลื่อนแหวงระไว้แรงก็ทบส่วนใดส่วนหนึ่งตอนใดตอนหนึ่งของพโพลตอนนั้นจะเกิดแผ่นดินไหวแรงส่วนใดที่เป็นส่วนปลายก็จะมีความรู้สึกน้อยเอาอย่างประเทศไทยนี้ก็แล้วกันความแรงอย่างนี้ยังไม่เข้ามาถึงในประเทศไทยแต่ถ้าว่าย่องเข้ามาเยี่ยมประเทศจีนแล้ว ลองนั่งลืมตาหลับตาหลีตาเหล่ตาคิดดูทีด้วยว่าประเทศไทยกับประเทศจีนใกล้กันหรือไกลกันใน,นกระแสลมที่จะพัดมารวมตัวกันในประเทศไทยมันยากนักเลยนี่ไม่ได้พูดในกลัวพูดให้ฟังประมาทโทมจ,จุนโนประทางความประมาทเป็นท,ทางความตาย อัปมาีนะสัมมาดีธะท่นหลายจึงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมถ้าเราไม่ประมาทพร้อมโดดแต่ว่าพื่นดินถล่มจะโดดไปไหนโดดจากบ้านก็ลงหลุมอยู่บนบ้านก็ลงหลุมท่านี้ทางที่ดีก็ถามธรณีวิทยาเขา นักธรณีวิทยาจะมาก็ไม่รู้จักใครรู้จักดกรปริญญากับเมียวามสองคนนี้ก็ได้ว่าโซนไหนของประเทศไทยที่มีดินเป็นพโพรงบ้างแล้วก็ดูว่าพโพรงมันจะหนักไหมหาอาจมาก็ขอยืนยันว่าประเทศไทยที่มีดินเป็นพโพรงอยู่เยอะไม่ใีนน้อยแล้วก็เป็นพโพรงที่น่ากลัวอยู่กันหลายจุดหลายแนว แถ้าวงความว่าบรรดาท่านผู้ฟังฟังแล้วอย่าเพิ่งสะเทือน <c oughs> ดินที่เป็นพโพรงนี้อยู่ลึกมากทุกประเทศก็อยู่ลึกประเทศไทยส่วนที่ตื้นก็มีอยู่นิดหน่อย <c oughs> อย่างชายเชียงใหม่ต่อชายแม่ห้องสอน <c oughs> น้่นก็เลื่อยมาถึง นัจังหวัดอะไรจังหวัดแม่สอดแม่สอดนะอำเภออำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วจังหวัดแพร่ชายชายป่าอันนี้มีจุดตื่นขอบอกเฉพาะจุดแต่มันมีเยอะแยะอาจจะเฉพาะจุดเป็นตัวอย่างแต่คําว่าบางก็ไม่ใช่บางมากไม่ไม่ไม่ใช่บางมากยังมีความหนาเป็นกิโลกิโล สามารถต้านทานภูเขาอยู่ยังสามารถต้านต้านทานน้ำหนักทั้งหลายอยู่แล้วแถวการบุรีจะมีไหมลอยพรงชั้นล่างการบุรีก็มีผ่านไปแล้วก็เลื่อยไปออกโนนมาริทวายโนนอันใหญ่นะนี่ว่ากันอันใหญ่เฮ้นี่พูดอะไรจะเลยมาแล้วมั้งเนี่ย อันใหญ่ออกประเทศวไยแล้วก็มุดทะเลไปไปขึ้นดินไหนขึ้นไหนตามประเทศช่างมันไม่เกี่ยวกับเรากระมความว่าพระท่านบอกว่าลมที่เป็นไอน้ำมันมารวมตัวขั้นรวมมากๆก็มีกำลังพัดสูงมันก็ไหลไปไหลามาไหลามาไหลไปไหลาจากตะโนนมาชนตรนี้ไหลาจากตรนี้จนน้โน้น ในเมื่อกําลังอาจตัวมันมากขึ้นมันก็มีกําลังแรงมันก็โค้งเข้าพุ่งใปชนกําแพงด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งของโพรงเพนดินก็ไหวล้วก็ถามท่านว่าด้วยความโง่ถามได้ว่าก็ในเมื่อร่องมันยาวตลอดโลกแล้วก็มีที่แยกมากมันไหลถ้ไมันไม่ไหลแยกเขไปกระจายตัวกัน ทำไมต้องมาชนให้เป็นดินไหว้แา่ก็บอกว่ามันจะ,ม,นจะมันจะกระจายไปไหนนันเมื่อต่างที่แตงก็มีไอ้น้ำมันมีความร้อนตลอดกันมีไอ้น้ำเหมือนกันถ้าเท่าเปรียบเทียบท่านถามว่าในมหาสมุทรที่มีกำลังลมตั้งขึ้นในมหาสมุทรมื่อลมพุดขึ้นมามีกำลังสูงแล้วก็แทกบานเรือเขาพัง ถ้าไมลมไม่ลอยตัวบรรยากาศทึ่มีมีสถานที่กว้างกว่ามันไม่น่าจะชนบ้านชนเรือชนเรือนเขาผัางทรัพย์ิเสียหายมันน่าจะลอยบรอากาศพอท่านพูดเท่านี้ก็มีความเข้าใจว่ากำลังของมันถ้ามันจะพุ่งไปทางไหนไม่ก็หลีกไม่ได้มันหลีกไม่เป็น <c oughs> <c oughs> ก็เป็นนั้นว่ามีความเข้าใจ เรื่องของเหตุแห่งเป็นดินไหวก็มาจากไอ้น้ำไอ้น้ำนี่ก็มาจากความร้อนของใต้ดินเมื่อความร้อนมากน้ำชุ่มชื้นมีอยู่บ้างแต่น้ำก็ไม่มากเขาทำดินให้ละลายเป็นโคลนโคลนก็เดือดเดือดเป็นไอขึ้นมาในบางจังหวะที่มีน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงมากความร้อนสูงก็พุ่งขึ้มาเป็นน้ำพุ ให้เป็นกระแสน้ำโพนี่มีกำลังไอสูงมาก,กรวมความว่าเหตุที่ทำให้เป็นนไหวคือไอน้ำไอน้ำเมื่อเหยมาแล้วก็กลายเป็นลมลมเมื่อรวมตัวกันมากๆเขาแล้วก็เป็นลุมเป็นก้อนมีกำลังแรงแล้วก็พุ่งตัวเข้าชนกำแพงพุ่งตัวเข้าชนกำแพงของของโพรงในดินเป็นดินก็สะเทือน ท่านจะมาพูดเรื่องแผ่นดินถลม่มก็เหลือเวลาหนึ่งนาทีเสษเศษก็ขอสรุปเป็นธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมา,าสัมพุทธเจ้าสักนิดหนึ่งว่าโลกเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงเราอยู่ในโลกที่ไม่เที่ยงเราก็เป็นคนไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรพลุนท่ามกลางมีการตายเป็นที่สุด ทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่จะคิดว่ามันเที่ยงหามาเด้แล้วมันก็หมดไปที่มันไม่เที่ยงคนรักสัตว์ที่รักของที่รักจะคิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไปกระองความมาสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่อยู่กับเราตลอดการเราต้องจากจากกันสมัยการคืนหนึ่งของจากเราหรือเราจากของนั่นหมายถึงของหมดไปก่อนเราตายหรือเราตายก่อนของหมด รวมความว่าทั้งหวังยังหวังการเกิดในโลกก็ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์จะพบแต่ความไม่แน่นอนความสุขจะเกิดได้จากทพนคือความแน่นอนเท่านั้นฉะนั้นขอบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหวังนิพพานเป็นที่ไปคนหวังนิพพานก็คือหนึ่งรู้จักการให้ทานเป็นการตัดโูภะความโลภที่น้อยสองรู้จักการรักษาศีลศีลมีเมตตาคุณาคุ้ม,มรครอง เป็นเหตุตัดคราโทสะความโกรธที่น้อยสามภาวจริญภาวานาเพื่อตัดโมหะความหลงอรรบันดาแานทพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อทุกท่านตรงใจได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นคนเข้าถึงคําสอนขององค์สมเด็จพระมหาวันีคือพระพุทธเจา้าในที่สุดทุกท่านก็ยังมีความสุขจะม,มีเหตุมีผลอาลันดาาพุทธศาสนิกชนเวลาเหลือไม่ถึงครึ่งวินาที ขอขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดดบ,บรรดาแต่นพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี